ธีการสร้างใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกที่เมนูใบสั่งขาย ระบบจะแสดงหน้าจอใบสั่งขาย 2. คลิกปุ่มสร้างใบสั่งขาย ระบบจะแสดงหน้าจอสร้างใบสั่งขาย 3. เลือกข้อมูลลูกค้าที่ต้องการเปิดบิล 4. กรอกเลขไมล์ปัจจุบัน 5. เลือกประเภทเอกสารที่ต้องการสร้าง มี 2 ประเภทดังนี้ 1. ออกใบส่งสินค้าชั่วคราว 2. ออกใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี 6. เลือกพนักงานขาย 7. เลือกประเภทภาษี 8. เลือกสินค้า เลือกที่เก็บสินค้า กรอกจำนวน ราคา และกรอกส่วนลด กรณีมีส่วนลดให้กับลูกค้า เลือกช่างซ่อม 9. กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงเอกสารใบสั่งซ่อม ขั้นตอนต่อไปในการสร้างใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี เลือกใบสั่งขายที่ทำการเปิดไว้ กดปุ่มออกใบเสร็จรับเงิน กดปุ่มชำระเงิน ระบบจะแสดงหน้าจอรับชำระ เลือกวิธีการการชำระ วิธีการชำระจะมีให้เลือก 6 แบบ ชำระด้วย เงินสด เครดิตการ์ด โอนเงิน รับเช็ค ขายเชื่อ ชำระเงินออนไลน์ กดปุ่มบันทึก ระบบจะแสดงหน้าใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี จบขั้นตอนการสร้างใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษี